สวัสดีค่ะ หากให้เลือกว่าข้าวชนิดไหนในโลกที่มีความอร่อยที่สุด หนึ่งในคำตอบจะต้องมีข้าวหอมมะลิของไทยรวมอยู่ด้วยแน่นอนค่ะ เพราะมีทั้งความนุ่มและกลิ่นหอม โดยเฉพาะหากปลูกที่ทุ่งกุลาร้องไห้ แหล่งปลูกข้าวที่ดีที่สุดของไทย จะยิ่งมีความอร่อยเป็นพิเศษเลยค่ะ ปี 2556 ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ได้รับการจดทะเบียนคุ้มครองตามภูมิภาคประเทศที่ผลิต หรือ GI จากสหภาพยุโรป เพื่อเป็นการรับรองให้ตลาดข้าวทั่วโลกรู้ว่าเป็นสินค้าจากประเทศไทย คุณภาพของข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ จึงเป็นเสมือนหน้าตาของประเทศอีกด้วยค่ะ
จากการที่ประเทศไทยนำข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ที่มีการจดทะเบียนขึ้นเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ก็ได้นำสินค้าตัวนี้ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับสหภาพยุโรปเพื่อเป็นการปกป้องแล้วก็นำเสนอสินค้าที่มีระบบการผลิตที่ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยมาจากแหล่งผลิตที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้เพื่อไม่ให้มีประเทศที่มีการค้าขายข้าวอาจจะมีการลอกเลียนนำสินค้าของเราหรือใช้ชื่อที่คล้ายคลึงกับสินค้าข้าวของเราเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ตามกฎหมายที่มีอยู่ งานวิจัยครั้งนี้เราเสนอระบบควบคุมภายในเพื่อการรับรองเราก็มีการพัฒนาระบบควบคุมภายในหรือเราเรียกย่อๆก็คือ internal control หรือ ICS นะคะซึ่งเป็นระบบงานที่ทางกรมการข้าววางพื้นฐานไว้ในเรื่องของการตรวจสอบรับรองเราก็นำเรื่องนี้มาเป็นพื้นฐานในการดำเนินงานกับพี่น้องเกษตรกรเมื่อพูดถึงระบบควบคุมภายในก็จะมีระบบเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรนะคะพี่น้องเกษตรกรจะต้องไปตรวจแปลงแล้วก็ต้องมาบันทึกนะคะแล้วก็ต้องมีการมาดูว่าใครทำได้ตามเกณฑ์หรือไม่ได้ตามเกณฑ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินการควบคู่กันกับการให้ความรู้แล้วก็ฝึกเกษตรกรให้ปฏิบัติพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเลือกโรงสีที่จะสีข้าวหอมมะลิด้วยคือโรงสีก็มีข้อกำหนดของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เช่นกันว่าโรงสีจะต้องตั้งอยู่ในเขต5จังหวัดที่เป็นพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ก็จะมีสุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษยโสธรและมหาสารคามโรงสีที่อยู่นอกเขต5จังหวัดอย่างนี้เนี่ยก็ไม่สามารถสีแปรสภาพได้เพราะข้อกำหนดของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะต้องสีแปรสภาพในเขต5จังหวัดนี้เท่านั้นนะคะห้ามนำออกนอกพื้นที่
การดำเนินงานพัฒนาข้าวหอมมะลิให้มีความหอมสูง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ข้าวได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ต้องมีการดำเนินการที่ครบวงจร และทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันค่ะ อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมรับของที่ระลึกจากสวก.ได้ทาง Facebook Fanpage เกษตรก้าวไกลกับสวก.นะคะ สวัสดีค่ะ คำถามสำหรับงานวิจัยในวันนี้ แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพดีของไทยอยู่ที่ไหน?